กินได้ดีกว่า
นะครับก็สวัสดีครับพี่ๆทุกคนแฟนคลับ FC ช่องนะฮะ YouTube สำลีคนดีมีน้ำใจนะครับวันนี้ก็เดินทางมาที่สัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีนะครับอาจจะสะดุดกระตุกกระตักก็จะว่ากันนะครับเพราะว่าตรงนี้อยากให้ชมภาพบรรยากาศสดๆอยากให้ชมภาพบรรยากาศสดๆกันนะครับเลยเก็บภาพบรรยากาศสดๆมาฝากนะครับซึ่งตรงนี้นะครับปู่ก็ไม่ได้ห้ามถ่ายนะครับ
ผมเรื่องนี้เนาะ
แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะฮะเป็นบรรยากาศที่หลายคนอาจยัง
แต่ที่ตัวไล่ เจ้าเห็นคนขายเขาว่า
ไม่เคยชมภาพบรรยากาศสดๆนะครับเคยดูแต่ภาพบรรยากาศที่เป็นคลิปที่ตัดต่อไปนะครับ
ไม่เฮ็ดไง ทางเรียนเนี่ย
แต่นี่คือสดจริงๆฮะสดแบบเปียกๆก็ฝนตกตลอด
ว่าขึ้นได้ ไปตามเขาไม่ได้สู่กันตีลังกาที่ถูกลงไป งานเขามาขาดไปเลย
สดจริงเลยนะครับสดจริงนะฮะ ญา
เขาทำไปถึงที่อยู่
ติโยมหรือว่า พ่อค้าประชาชนนะครับก็ต่างมากราบสักการะบูชาปู่นะครับเสื้อมาขอโชคขอลาภนะฮะหรือว่ามาขอบูชาอันไหนก็นี่ฮะนี่ฮะ <laughs> นี่ฮะกระจับเงินกระจับทองนะฮะก็ซึ่งก็ เนาะ ก็มาถึงแล้วนะครับมาถึงเมื่อ
ไปขายสิ
สักครู่นี้ฮะผมมาถึงสักครู่นี้แหละฮะ
ขายบ่ เออ
ส่วนตัวเลขยังไม่ได้ได้นะครับบอกไว้ก่อน
คนนั่ง ไม่ได้
<laughs> อยากบอกไว้ก่อนว่าตัวเลขยังไม่ได้นะครับรอลุ้นกันอีกวันนี้เย็นๆแล้วก็พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมลงให้นะฮะ
ไม่เอา เขา ขึ้นก็เป็นทุน
ก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับคนที่สั่งไว้ก็ทำตามสัญญานะครับว่ามาก็คือมา
เขาขายแล้ว
อ้ายลูกผู้ชายพอนะครับผม
ที่ถูกขายแข็งมีราคาถูกข้ามใจ ให้เช่าให้กันได้ขายถูกแข็งขายถูกข้ามไม่ขายเลย
ลอยมากครับลอยมากออกจากบ้าน4 โมงกว่าเกือบ5 โมงครับ
ที่งานนี่อะไรนะที่งาน
มีคุณยายคนหนึ่งนะครับแกบอกว่าเมื่อคืนนี้รถตู้นะฮะร้อง3 ครั้ง1 ครั้งแล้วก็ร้อง2 ครั้ง1 ครั้งเนาะแกตีเลขมาให้ผมแกบอกว่า5253นะครับ532จะจริงแท้แค่ไหนผมไม่รู้เนาะก็รถตู้มันร้องเนาะ
ที่ นะ
รถตู้มันร้องอะครับรถตู้ร้อง รถตู้ร้องนะครับก็เลยแกก็เลยบอกว่าบอกตัวเลขว่าแกตีเป็นตัวนี้เนาะ
ไม่ใช่ที่ของไป ที่เก่าอยู่ โอ้ยสร้างมันอยู่ในที่ไหน
ไม่รู้ดิครับยังไม่ได้ถามเพราะอาจารย์ติดพระอาจารย์ท่านติดอันนี้อยู่นะฮะ
ที่ไหนอันทางลูกตาของไก่ที่นั่น
ท่านติด ติดแขกอยู่นะครับไม่อยากจะถามนะครับ
ให้เรื่องให้ตรวจสอบ
ก็อยากสั่งก็สั่งผ่านเจ๊แดงเลยนะครับผมไม่ต้องสั่งผ่านผมนะผมบอกไว้ก่อนเพราะผมรับปากแค่ FC ไอคนที่เขาส่งในไลน์ส่วนตัวมาแค่นั้นนะครับสั่งผ่าน คุณสกาวเดือนก็ได้นะฮะไม่ต้องผ่านผมเพราะว่าผมอยู่ไกลนะครับสั่งได้ก็เอามาเอาไปให้ไม่ได้เนาะ
ลูกสาวทุกสองตัว เราคนไหนทุกใหม่
มาเดือนละครั้งมันก็ไกลนะครับ เดือนนี้ก็ที่ แค่สัญญาไว้เฉยว่าจะมาก็เลยมาให้นะครับ
เนอะ เออเอาไปเรียกเพื่อนให้บอกตัวอยู่เอาไปใช้ ว่าคนว่าแจกเนี่ยไปถามว่าคุณบ้าอะไร ว่าเขาเพิ่งเข้าแต่ที่เข้ามาคือเขาคน ทำให้มันเกิดแล้ว560
สวัสดีครับ <laughs> นะฮะก็ มีพี่คนหนึ่งเขามาจากหนองคายนะครับบอกเขาถูกมาทุกงวดเลยนะฮะพี่ทุกคนก็บอกว่าตัวเลขตัวนี้นะฮะ ตัวเลขนะฮะ พี่เขาหาซื้ออยู่นะครับพี่เขาหาซื้ออยู่นะครับตัวเลขตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าตัวไหนนะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้นะฮะที่พี่เขาหาซื้ออยู่นะฮะ นี่ฮะ คือเขาบอกเขาถูกทุกงวดนะครับก็เลยมาเจอแกตามหาเลขตัวนี้นะฮะยังไม่ได้นะฮะ758เนี่ยไอ้เลขที่หาซื้อไม่ได้เนี่ยฮะตามหากันจังนะครับ ตัวนี้นะฮะที่หาซื้อไม่ได้เลยพี่แกบอกนะครับมาจากสกลนคร ให้เจ๊แดงเลยนะครับผมไปตามเจ๊แดงนะฮะอยากได้ก็ซื้อกับเจ๊แดงนะครับเพราะว่าผมไม่อยากท่านทำอาชีพเขาเราก็ไม่อยากไปยุ่งเนาะผมก็มาทำหน้าที่ผมแค่นั้นเองนะครับก็บูชากับเจ๊แดงสกาวเดือนไปเลยนะฮะผมมาเฉพาะนะฮะเฉพาะกิจเขาเรียกเฉพาะกิจนะฮะก็คือจุมศรีนะฮะวัดจุมศรีแล้วก็ที่นี่นะครับ เฉพาะกิจนะครับเดินมาทางมาเฉพาะกิจโดยเฉพาะเลยนะครับพี่ๆ เจ๊หอยไม่สบายนะครับไม่สบาย เจ๊หอยไม่สบายนะครับผมบรรยากาศสดๆนี้ฝนตกตั้งแต่เข้ามาเลยนะครับฝนตกตลอดเลยนะฮะ ใช่ครับ785ใช่ใช่ใช่ นะครับพี่เขาตามอยู่นะฮะ ทะเบียนรถที่บอกว่านะฮะ ทะเบียนรถที่ว่ารถร้องนี่ก็คือทะเบียนตัว คุณยายก็ตัวนี้นะครับคือ523นะครับผมนี่คือทะเบียนรถนะฮะ เลขยังไม่มีอะไรเพราะยังไม่ได้ยินจากปากปู่เนาะ ยังไม่ได้ยินจากปู่ว่าแกให้ตัวไหนแต่แกได้ยินยายแกบอกแวบๆนะครับก็คือตัวนี้นะฮะปู่ให้ซื้อตัวนี้นะฮะ084นี่ปู่ให้ซื้อตัวนี้นะฮะ ก็พิจารณากันเอาเนาะผมก็ไม่รู้จริงแท้แค่ไหนนะครับ ใช้จ่ายนะครับมาถึงที่จะไม่ให้ผมถ่ายได้ยังไงผมก็ต้องถ่ายนะครับแล้วพระอาจารย์เขาเรียกหาผมเมื่อกี้เนาะ นะครับ อะไร อะไรก่อนครับ มาเบิ่งทะเบียนยังก่อน
เห็นบ่เห็นบ่เพิ่งเอา เอาเพิ่งไหนเลย
สิครับที่ปู่ดำที่บ้านเหล่านะฮะ510กับ65กับปู่ดำบ้านเหล่านะครับผม เดี๋ยวไปถามคุณตานี่ดีกว่านะครับ ว่าคุณตาได้ยินเสียงรถร้องกี่ครั้ง ว่าจะได้ก่อตา รถห้องแค่เทียก่อน
โอ้ยมือมันห้อง สามเที่ย สี่เที่ยอยู่
ห้องเองแม่นบ่
เออ
นี่เขาบอกว่าถ้ารถร้องเคยออกประกับ รถห้องนี่แม่นบ่
เขาเปลี่ยนไปไม่ก็ยังออกที่เราอยู่ ไปไม่ก็มาเข้ากับเลขปั๊บรถ
ตัวใดไปไม่กัน
เออ จงไปไม่มัน 94กับ58
94ก็58
เออเข้ากับเลขเรื่องรถสองตัวนี้ตัวเดียวกัน
อ๋อรถตู้กับรถเก๋งตัวเดียวกัน58อ๋อนี่เด้อ เอาเขารถมันร้อง ไอ้คุณตาแกบอกว่าถ้ารถร้องงี้มันเคยออกกับทะเบียนรถเนาะ
เออ
งวดก้อนก็เป็นจังซี่แม่นบ่
ที่
เป็นจังซี่เลย
งวดออกงวดมาหันแล้วก็ไปซื้อแต่ตัวนี้ตัวไหนเขาก็ซื้อทุกตัวไหนก็ได้
ไอ้มาจากไสครับ มาจากไสก่อนไอ้ว่าถึงเลขไล่เขียวเลยเอง ครับผม
โอ้ดังซื้อก็ได้นะ
ตัวใดครับ
โอนเจ็ดนี่ละ785 758นี่ละ
758มันดังซื้อบ่ได้เลย
ว่าเดี๋ยวซื้ออะไร
มาจากไสก่อนพี่
ฮะ
มาจากไส
โอ้ยอยู่เขาไล่เลยดังเด้ดังแถวรัตนะ
กันกัน
โทรทักบอกก็ไปเลยรถกูดิ อ๋อนี่
อ๋อจากเฝ้าไร่ก็ตรง785ทะเบียนรถปูเลยแมันบ่ หาซื้อไม่ได้
ว่าเนี่ยเพราะว่าเลขเอาเลขว่าเต็มเลยพัดเลย
เขาเอาเลข785ได้มาจากไสครับ
เลขอยู่วัดเที่ยงนะมันถือทหารว่ะ
ตะเคียนแต่ผมอยากไปดิอยู่ตะเคียนบ้านไหน
อยู่รัตนะนะแถวรัตนะ
รัตนวาปี
เออเอางวดหรืองวดที่หักหรืองวดที่หกอ่ะ
อ๋อตะเคียน รัตนวาปีอำเภอภูสิงห์ไงดิ
เออเพื่อนนี่นะ
ไอ้ บ้านแถวตำบลพระบาทหน้าสิงห์แม่นบ่แม่นบ่
เออมองกันคนเรื่อยเดียวอยู่
อ๋อ
เดียวอยู่เลย
โอเคครับเนาะกูได้อยากไปรัตนาเนี่ยสิพาไปบัดนี้
ไปได้กัน
เต็มแล้วนั้นซื้อไปแล้ว
อ๋อ587นี่เต็มหมดเลย
แสดงว่าอยู่ชั้นบนเต็มทุกอย่างเลย
เฮ้ยไปเข้าหามัน
เพราะว่าต้อง เห็นเป๊ะละบ้าน
เพราะฉะนั้นเขาจะเอาเลขเอาใส่เลยครับ
ผมไม่ได้ตกข่าวหรอกครับ ผมจดไปแล้ว ผมจดไปแล้ว ผมสิตกข่าวได้จังได
ไม่ซื้อว่าได้
นะมันซื้อบ่ได้เดี๋ยวผมสิลงให้เบิ่ง อ๋อ ผมไม่ได้ตกข่าวนะครับ ผมจดไปแล้วสิเบิ่งบ่
เขากันไว้20 กว่าตัวเนาะ
ผมไม่ได้ตกข่าวแล้วครับ ใครจะลงผมไม่รู้แต่ผมมาตามหน้าที่นะครับ แม่นบอพาผมสัญญาว่าจะมาให้พี่ผมก็มานะครับ ไม่ได้มีอะไรนะครับ บอกไว้ก่อน ลูกผู้ชายต้องมีสัจจะแก่ตัวเองพูดแล้วต้องทำครับ พูดแล้วไม่ทำ มันอายสาววันชีเล็กตัว แม่นบอไง บอกว่ามากก็ต้องมาแหละเนาะแม่นบอ
เออ ดีแล้วหาไป บอกพูดว่าผมอยากไปค้าขายเขาหาละ เขาหอยอยู่หน้าร้านเนี่ยมันทุบโทรศัพท์มันโทรมาดูว่า แจกที่เขาร้านอีกแล้วเจ้าเตรียมพ่อพ่อเลยพักไว้ทุกพ่อโทรศัพท์
อื ม
ก็จะมีเขาเจ้าเขาของบ้าน บ่มีอยู่ที่คนเลือก
อันนี้เป็นเสายังครับนี่อันนี้
เสาหลักสี
แสดงไม่แต่ผู้หญิงไงเจ้าตัว
อะไรก็ครับ
เสาหลักสี
นี้
เสาหลักสี
เสาหลักสีแต่นั้น อยู่บ้านเขามันเสาหลักเมี่ยง
อ๋อเรื่องอันนี้อยู่มาโดนระบบเขาเพิ่งเฮ็ดขึ้นมาใหม่
ไว้เฮ็ดบ่โดนเลยคนผู้คนตายมันก็ดีนี่แหละ
ตัวนี้ที่ อ๋อเสาหลักสี
เสาหลักสี
ถ้าแม่นอยู่บ้านเฮาเกินเสาหลักเมือง
เออแต่มันอยู่ที่ภาษามัน
อ๋อเสาหลักสีเสาหลักบ้านเฮาเนี่ยแม่นบ่
แต่เรื่องอยู่กลางบ้านมันเสาหลักบ้าน
อืมครับครับ
เอาบ่มาบ้านประจำอยู่นี่เลยประจำนี่คนเดิม
เอาสวัสดีครับผม ผมกำลังมาครับผมก็มาแต่ก่อนผมก็เลยมาซื่อๆผมว่าสิมาผมก็มาตามคำเว้าเจ้าของซื่อๆครับ
นึกว่านอนประจำอยู่นี่เลย
ผม บ่ผมค่าน้ำมันรถมาเล่นไปเล่นมานะครับโดนๆสิมาทีนึง
อยู่ในคลิปนะจ๊ะ
ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม เออ ครับผม อะไรก็ ผู้ใดไป อ๋อผมอยู่นี่ผมอยู่ลานโพนี่ครับผม ครับผม วันนี้ผมย่านไปบ่ฮอดอยู่แม่มันค่ำแห้งฝนตกน้ำตกบ่ยังแห้งเลยอยู่นี่ แม่สิได้เข้าถ่าหรือว่าจะได อุ่นไปกินมื้อเช้าได้บ่ไปมื้อเช้าจังสิไปหา นอนอยู่แถววัดนี่แหละครับได้ยินว่าเพิ่นสิมีการเอาเลขวางแรงเพิ่นเว้าอยู่ว่าหั่นผมเลยสิลองสอบเบิ่งนะครับ แม่ที่สอบแต่ว่าได้ยินว่าเพิ่นนั่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นได้ยินผู้นั้นเพิ่นว่าเพิ่นจะเอาเลขจังซี่นะผมก็เลยสิลองเบิ่งมันสิแท้แค่ใดแล้วเขียนได้ตัวเด็ดไปจังซี่นะครับ ครับผม ครับครับ มื้อเช้าอะครับมื้อเช้าผมสิไปนี่ก่อนไงผมคือผมสิออกจากนี่แล้วผมจะไปหาแม่แล้วผมก็สิเข้าบ้านเลยทีนะแต่ผมจะไปอันอีหยังก่อวัดคุ้มศรีครับไปบ้านก่อนนะครับตอนเช้ามื้อเช้าทีนะผมสิเรียนออกเดี๋ยวก็ออกไปหาแม่ยามเช้าเลยแล้วไปเล่นกับแม่บ๊ายบายกันสิเข้าเมื่อจังซี่นะ ครับผม เดี๋ยวผมโทรบอกอีกทีนึงนะครับกับการเปลี่ยนแปลง ครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้นะพี่ๆทุกคนเนาะ ผมแค่นำเสนอนะครับ เมื่อบอกว่ามาก็ต้องมาแค่นั้นเองนะไม่มีอะไรนะครับ อันใดครับ เห็นเป็นตัวเลขดิ
มันว่าว่าเบิ่งนี่แล้วแต่ดวงไผดวงมัน
บอกให้มาเบิ่งอยู่ตรง
เดี๋ยวแต่ดวงไฟดวงมัน
ถ้าผมนั่งสมาธินะครับ
อื
เพิ่นบอกเป็นสามเหลี่ยมคุณบอก
ม อืมครับผม
เพิ่นว่าให้เบิ่งตรงนี้เลย
ปูตี
ครับผมปูครับครับปูแล้วบอกให้ไปเบิ่งอยู่เอาป้ายทะเบียนเอาตัวใหญ่งวดนี้เอาตัวใหญ่เพิ่นบอก
ไปทะเบียนเอาตัวใหญ่
ครับผมงวดนี้เอาตัวใหญ่แม่หันละเพิ่นว่าเบิ่งเอารถตัวไปมันเพิ่นว่าตัวน้อยตัวน้อยได้ไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ ตัวน้อยได้ไปแล้วแต่ว่างวดนี้ปูคนบอกให้เอาตัวใหญ่ทะเบียนรถ
ครับผม
อืม
ตัวน้อยก็ออกไปแล้วเก่านึงที่ว่าตัวน้อยข้างล่าง
อืม
งวดก้อนน่ะปูบอกให้เบิ่งมาเบิ่งตัวเลขแต่ว่าปูบอกว่าให้เบิ่งตัวน้อยแต่ว่าคนที่มาเบิ่งน่ะบ่เข้าใจ
อ๋อ
ก็เบิ่งเอาแต่ตัวใหญ่ไป
ครับ
ที่นี่มันเป็นอยู่ข้างล่างนั่นน่ะเห็นบ่อยู่91อ่ะ
อื
อยู่สุดท้ายเพิ่นบอกให้เบิ่งตัวน้อยแต่งวดนี้เพิ่นบอกให้เบิ่งไอ้
ม
ป้ายทะเบียนใหญ่ตัวใหญ่เลย เอาไปเสี่ยงลองเบิ่งแล้วว่า ผมก็เลยมาเบิ่งตรงจุดนี้ว่าเพิ่นว่าแต่ว่าผมบ่ได้เห็น
อืม เพิ่นเบิ่งเป็นตัวใดก่อนปู่เพิ่นเบิ่ง เพิ่นได้บอกมาบ่
ผมบ่ได้บอก
อืม
สองเพิ่นเอาไปซื้อแล้วล่ะแต่ว่าจะซื้อได้บ่แต่ว่าผมซื้อไว้35ใบแล้ว
อันบ่
35ใบแล้ว52ครับ
52ซื้อไป35ใบ
ครับผมซื้อไว้ 35ใบ
ปาด
35ผมเลยห่ออันนี้ไว้อยู่ เนียนๆครับ เออ อันนี้20ใบ นี่20ใบก็เอาเป็นพวกนี้พร้อม
ซื้อแต่52อย่างเดียวเลย
ก็อย่างเดียวครับเพราะว่ามันตรงกับเลขบึ้งพร้อมครับผม
บึ้งมาจากไสพี่
เพิ่นปูเพิ่นไปเฮ็ดเอาอยู่พุ่นน่ะอยู่ไอ้
อืม เดี๋ยวแต่ของอยู่ที่บุญวาสนานะครับผม
ครับผม มันจะค่ำ
โอเคครับผม
อยู่ไสครับอ้ายอยู่นี่
ผมอยู่สุรินทร์ครับ
อ๋อ
เลยเดินทางผมขอถ่ายคลิปอะไรอยู่เนาะ
ได้อยู่ครับได้ครับบ่เป็นหยังครับผม
โอเคครับโอเคครับก็ยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้นะพี่อ่ะ
ครับ
ก็ขอยุติการไลฟ์สดเนาะภาพบรรยากาศเดี๋ยวก็ไปคุยกันหลังไมค์เนาะ